สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่funfesta อีกแล้วที่สาขาเทอร์มินอลโคราชนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเกมแรกที่ของเราจะเล่นคือ Kickmania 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 เป็นเกมเตะบอลน่ะ วันนี้เรามี 30 เหรียญสำหรับเกมนี้มาดูว่าเราจะได้สแตมป์เท่าไหร่ นี่นะเกมเนี้ยอุ้ยมีคนเล่นไว้แล้ว ต้องได้โบอีกโบหนึ่ง เย้ เฮ้ย you got it เหรอ
First one.
ใช่เหรอ
First one. 30, 30 tickets.
ต้องยิงบอลให้เข้าอ่ะ เข้าโกมันอ่ะ ฉันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าถ้าได้โบ มันจะต้องสะสมให้ครบอ่ะ เอ้นั่นน่ะเห็นไหมเขาเรียกอะไรถ้วยรางวัลอ่ะ แล้วมันจะได้300สแตมป์300คะแนนก็300สแตมป์
15.
มันเวลายิงนะต้องดูไฟที่มันน่ะ เลื่อนไปมาน่ะ มันต้อง What is the point that's point stamp เหรอ
Tickets, yeah.
Ticket ใช่ไหม ต้องให้ไฟมันหันไปให้ได้คะแนนมากที่สุดอะ ถ้าได้ดาว ถ้าได้โบอะมันเขาเรียกอีหยังวะ เป็นโบน่ะ โอ้ยขอพูดภาษาโคราชเด้อ เข้าไว้ โอ้โห แม่นครับ แม่นแม่น
Is out of tickets. It's ticket jam.
อ๋อ สแตมหมดตู้จ้ะเพิ่งจะเล่น ใครมาเล่นไว้วะ โอ้
I need the trophy, the gold trophy.
โอ้ อ๋อ เข้าใจแล้ว มันต้องสะสมโบ โบให้ครบตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี่ยให้ครบสี่โบ ไว้อยู่ตรงนั้นสี่โบ แล้วมันจะได้ถ้วยรางวัลหนึ่งถ้วย สะสมครบแล้วมันจะได้300เออ โอ้ย บ่เข้าใจเนาะ เย้ เข้าแล้ว What is the question?
Mystery. We don't know.
อ๋อเซอร์ไพรส์ แม่นบอครับ โอ้โห เข้าทุกแมตช์จ้า เย้ง เอ้ยเกือบ โอ้ โบมาแล้ว ยิง โอ้ ว้าว ว้าว เป็นระเบิดพุ่งไปอีกอะ กองเชียร์กองเชียร์แดนเซอร์สู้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 เด้อีกหนึ่งโบ
One more and get 30.
เขาเรียกอะไรวะ เอเหรียญเหรียญทองเหรียญทองรู้แล้ว อีกเหรียญหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งเราจะได้ถ้วยรางวัลโอ้ยเรียกแต่โบเรียกแต่โบอยู่นั่นแหละ เขาเรียกเหรียญทอง ให้ได้เหรียญทองอีกหนึ่งเหรียญเราจะได้แชมเปี้ยน หนึ่งเหรียญน่ะยิงได้หนึ่งลูก พลาดก็คือพลาดจ้ะ
Mystery.
ว้าว ตอนนี้เราได้สแตมป์ที่ค้างอยู่เหลือ61แต่ด้านล่างมันออกมาบ้างแล้ว เอาให้ได้เอาให้ได้ เราเหลือ เหรียญประมาณ5เหรียญ1 2 3 4 5 5เหรียญ เซอร์ไพรส์วู ชอบเวลามันระเบิดปุ้ม
I only have 4 coins left.
4เหรียญจ้า4เหรียญสุดท้ายให้ได้ไหม วู้ฮู้
3.
โอ้ให้ได้คุณจอน สู้ๆโอ้ one more the last
Last one.
one จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าโอ้ไม่ได้หรอก
Cannot.
ดันไว้
Oi. So we got 95 tickets.
เราได้95
Plus
สแตมป์อยู่ตรงนั้นแล้วก็
down here,
อยู่ข้างล่างออกมาบ้างบางส่วน
40.
40
So altogether around 135 tickets.
โอเค 135 135สแตมป์นะเกมนี้ที่เราทำไปได้30เหรียญกับเกมนี้จ้ะ
35.
คุ้มไหมทุกคนคิดว่าคุ้มไหม ไปดูเกมต่อไปเราจะไปเล่นเกมอะไร